สนับสนุนโดย ชาลำไย ลดอาการปวดข้อปวดเข่า และชาลิ้นจี่ ลดไขมันในเส้นเลือด สนใจโทร ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
สวัสดีค่ะ เมามันคันปาก จอยศจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรงนะ พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
ชูวิทย์ค่ะเต็งจอมขวัญเอามวยคนละรุ่นนะคะมาต่อยกันต้องออกมาโต้แทนรุ้งกลายเป็นถามเอียงเอียง
อ้าวนะฮะน้ำเพชรยังร่ำไห้ไม่หยุดนะฮะงงว่าทำไมตุ๊บนะฮะคุณผู้ชมนะผลการประกวด
อืม
Miss Earth สองพันยี่สิบ ฮะ
ส่วนลิเดียค่ะเดือดแล้วนะคะคุณพ่อเจอคนกลางถอยมาชนเองยังจะให้รับผิดชอบค่ะ
อ่ะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ติดตามนะช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะต้องขอนี่เลยนะผู้สนับสนุนของเรานะฮะชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
มีการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่าในเม็ดและก็ในเปลือกของลำไยมีสารตัวหนึ่งนะที่จะไปลดการอักเสบของกล้ามเนื้อสารตัวนี้ชื่อว่าโพลีฟีนอลนะคุณผู้ชมนะฮะอาการตึงของแขนของขานะฮะหรือตามกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยลดลงได้ทันทีเลยทีเดียวนะแล้วก็สามารถที่จะดื่มได้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลนะฮะนึกถึงชาให้นึกถึงชาลำไยตราสวนในเวียงครับ
ปกติหนึ่งกล่องนะคะราคาเต็ม ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดให้พิเศษเลยเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรพิเศษสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้อีกด้วยนะคะ ถ้ารับเป็นแบบ สอง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แบบ สาม กล่อง หนึ่งพัน บาท แล้วก็แบบ ห้า กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจโทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ค่ะ
อ่ะนะฮะออกจากช่องเนชั่นมาคุณผู้ชมนะจนหลายคนเขาเมาส์กันบอกว่าตกงานเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อืม
สำหรับบรรดาผู้ประกาศข่าวระดับเขาเรียกว่าระดับพระกาฬเลยทีเดียวนะฮะล่าสุดนะฮะคุณสันติสุขนะแย้มมีคุยไว้สี่สถานีนะฮะให้อดีตพิธีกรเนชั่นจัดรายการหลังไร้วี่แววว่าจะไปโผล่ช่องนิวสิบแปดฮะ
โอ้ ก็เนี่ยแหละค่ะ ตั้งแต่ผู้ประกาศข่าวนะคะ จากช่อง เนชั่นทีวี เนี่ยออกมายกทีมนะคะ หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทีมนี้เนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ที่ไหนกันนะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณสันติสุขวรงศรีนะคะ อดีตหนึ่งในผู้ดำเนินรายการสถานีโทรทัศน์ เนชั่นทีวี ที่ลาออกไปเนี่ยก็ออกมาชี้แจงนะหลังจากที่มีกรณีออกมาว่าผังรายการช่องนิวสิบแปดเนี่ยไม่มีรายชื่อนะคะของผู้ประกาศข่าวของช่องเนชั่นที่ลาออกไป แล้วก็ยังมีข่าวลือออกมาอีกนะคะว่าจะมาจัดรายการที่สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมช่อง News วันนะคะ ซึ่งก็มีภาพของคุณกนกออกมาด้วยที่เหมือนกับว่าไปเยี่ยมเยียนไปถ่ายรูปกับคุณสนธิลิ้มทองกูลนะคะ หลายคนก็เลยลือกันว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปซบอกคุณสนธินะคะ ล่าสุดเนี่ยคุณสันติสุขนะคะก็เลยชี้แจงว่าพวกเราเนี่ยที่ลาออกกันไปเนี่ยไม่ได้จัดรายการช่องไหนนะตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะคะว่าจะไปร่วมงานที่ไหน แต่ว่าเท่าที่ทราบคุยกันอยู่สถาสี่สถานีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม News One ตามที่ลือกันแน่นอน เร็วๆนี้คงจะสรุปนะคะจุดที่ลงตัวที่สุดสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้อง แล้วเดี๋ยวก็น่าจะเริ่มงานกันได้เลย
อ้าวนะฮะก็ยังไม่มีช่องลงอยู่ดีนะฮะคุณผู้ชมนะเพราะนิวทีวีเขาก็กลัวนะฮะกลัวทัวร์ไปลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะแม่
ซอยแบริ่งนะฮะมากันที่พี่กนกนะเผยยังว่างงานนะขอให้ทุกคนเนี่ยทำงานที่มีอย่างมีความสุขนะแฟนคลับแห่ให้กำลังใจกันเพียบเลยทีเดียวค่ะ
<laughs> ก็ตั้งแต่พี่กนกออกไปนะคะ หลายคนที่เป็นกลุ่มแฟนคลับเนี่ยก็เป็นห่วงว่าพี่กนกเนี่ยจะไปอยู่ที่ช่องไหนนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยร้อยเอกนะคะทรงกลดนะคะชื่นชูผลนักเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ออกมาโพสต์ Facebook นะคะบอกว่าทั้งคุณปอคุณกนกเนี่ยแล้วก็อดีตนักข่าวเนชั่นกำลังตกที่นั่งลำบาก เราจะช่วยเหลือยังไงดีครับแฮชแท็กช่องสิบแปดยังไม่โอเคต่อมาเนี่ยเมื่อวานนี้พี่กนกก็เลยออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะ โดยโพสต์ Facebook ค่ะ เป็นข้อความบอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงาน ไม่ว่าจะที่ออฟฟิศหรือที่บ้านนะครับ จากคนว่างงาน พอมีการโพสต์แบบนี้ออกไปแล้วนะคะ ก็มีทั้งแฟนคลับเนี่ยของพี่กนกเข้ามาให้กำลังใจกันล้นหลามเลยนะ พร้อมกับบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณกนกนะคะทำงานมาหลายสิบปีพักสักเดือนสองเดือนเหมือนชาร์จแบตในตัว ให้พลังงานเต็มแล้วค่อยมาเริ่มใหม่ คนมีความสามารถไม่ตกงานหลายเดือนหรอกค่ะ
อ้าวนะฮะก็ยังไม่มีช่องลงอยู่ดีนะฮะเพราะว่าแกก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปช่องไหนกันแน่นะเพราะว่าหลายช่องเขาก็จะมีกฎระเบียบของช่องเขานะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
บางช่องก็ไม่ให้ยุ่งการเมืองบางช่องก็ให้นำเสนอข่าวอย่างเป็นกลางนะฮะบางช่องก็ให้ไม่ให้ฝักใฝ่ทั้งรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเลยก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าโฆษณาก็ต้องขาย
ค่ะ จริงแม
ให้ได้แล้วก็คนดูมันก็
่อืม
มันก็จะมาขายเฉพาะกลุ่มคนดูกลุ่มนี้กลุ่มเดียวไม่ได้มันต้องต้องคนดูมันต้องหลากหลายด้วยเช่นเดียวกันนะฮะจนมันมีข่าวบอกว่าโอกาสทองของช่องสาม
ค่ะ อืม
พี พี ที วี แล้วก็ช่องเก้าแล้วก็ GMM ยี่สิบห้า นะคะชิงเข้ากลุ่มท็อปสิบนะฮะหลังเนชั่นหลุดหลุดโผไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ สามช่องตอนนี้ที่กำลังมีลุ้นก็คือ พี พี ที วี นะคะ แล้วก็ช่อง เก้า รวมไปถึง GMM ยี่สิบห้า ด้วย เรตติ้งประจำสัปดาห์นะคะ ในวันที่ สิบสามถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่สอง ต่อเนื่องกันนะที่ช่อง เนชั่นทีวี เนี่ย ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการปรับเปลี่ยนนะคะทิศทางแล้วก็สร้างทีมใหม่ เรตติ้งเฉลี่ยของช่องเนี่ยมันก็เลยหลุดโผนะจากกลุ่ม top สิบ โดยสัปดาห์นี้นะคะเรตติ้งเฉลี่ยของช่องก็ลดลงเล็กน้อยจาก ศูนย์จุดหนึ่งสามสี่ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม นะคะ แต่ว่าก็ตกไปอยู่ในอันดับที่สิบสอง หลุดโผไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าช่องที่น่าจะเข้ามาทดแทนเนี่ยก็จะเห็นว่าจะเป็นช่อง พี พี ที วี แล้วก็ช่อง เก้า อสมทนะคะ ตอนนี้อยู่อันดับที่ เก้า แล้วก็ สิบ ตามลำดับ โดยมีช่อง GMM ยี่สิบห้า ก็มีเรตติ้งที่ใกล้เคียงกันนะอยู่ในที่อันดับที่ สิบเอ็ด ซึ่งทั้งสามช่องนี้เนี่ยอยู่ในอันดับเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พอเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็รายการเรียกเรตติ้งหลักของช่อง พี พี ที วี เนี่ยเห็นว่าน่าจะเป็นรายการข่าวค่ำนะที่ชื่อว่าเข้มข่าวค่ำ ส่วนช่อง GMM ยี่สิบห้า ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นละครนะฝ้ายเกมแพรอันนี้สามารถดึงเรตติ้งให้ขึ้นมาได้ ช่อง เจ็ด แน่นอนค่ะยังคงอันดับหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเรตติ้งเฉลี่ยจะลดลง เนื่องมาจากปัจจัยหลักก็คือละครค่ำนะคะที่ชื่อว่าเรื่องหนี้เกียรติยศอันนี้เนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความนิยมมากสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้เรตติ้งเนี่ยลดลงไปนิดนึงนะคะ ส่วนฝากฝั่งนะคะ ช่องที่เรตติ้งขยับขึ้นมานะคะ ก็คือช่องสามค่ะ ตอนนี้อยู่อันดับที่สองนะคะ เนื่องจากว่าช่วงก่อนเนี่ยมีละครร้อยเล่ห์มารยานะคะ ที่โป๊ปธนวัฒน์แสดงคู่กับเบลล่ารานี อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่หลายคนจับตามองก็เลยทำให้ดึงเรตติ้งขึ้นมาได้ค่ะ
อ่านะฮะก็วงการทีวีดิจิตอลยังมีการแข่งขันกันสูงด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาปีหน้าอาจจะมีการคืนช่องกันด้วยนะฮะไม่รู้ว่าช่องไหนจะคืนก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆเดี๋ยวก็จะมีช่องช่องหนึ่งที่เขาฟ้องกันนะฮะ
อืม ค่ะ
ลือๆกันมาว่าอาจจะชนะคดีนะฮะ
อุ๊ยช่องไหนแม่
เออมีสักช่องหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ฟ้องคดีอะไรก็เดี๋ยวก็ไปดูกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะเม็ดและเปลือกมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอลนะลดอาการตึงและก็อักเสบของกล้ามเนื้อนะฮะวันนี้สามารถที่จะดื่มได้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องเพราะว่าไม่มีคาเฟอีนและก็ไม่มีน้ำตาลครับ
ปกติหนึ่งกล่องราคาเต็ม ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดให้พิเศษค่ะ เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรพิเศษสำหรับชุดขนาดทดลองให้อีกด้วยนะคะ ถ้ารับเป็นแบบ สอง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แบบ สาม กล่อง หนึ่งพัน บาท แล้วก็แบบ ห้า กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจโทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ค่ะ
เมื่อวันก่อนล็อกมือขวาอย่างพี่หนุ่ยอัมพลก็ไปโผล่กลางม็อบนะคุณผู้ชมนะคณะราษฎรใช่ไหมฮะนะฮะมากันเลยนะหลายคนก็ถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลยนะสาเหตุอะไรที่พี่หนุ่ยอัมพลไปโผล่กลางม็อบนะฮะหน้าราบสิบเอ็ดต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
อืมใช่ค่ะ ค่ะ